เอาละฮะก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะครับผมก็มาอยู่ในเกม Anime Ranger X นั่นเองนะฮะเดี๋ยวภายในวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีตั้ง Macro AFK Ranger Stage นั่นเองนะครับคุณผู้ชมในการตามหาโกจิต้ากับมาดาระนั่นเองนะฮะอ่ะก่อนจะไปดูคลิปเนี่ยก็ฝากกดไลค์หนึ่งทีแล้วก็ไปดูวิธีการกันได้เลยนะครับผมโอเคครับผมมานะครับคุณผู้ชมครับก็ความสำคัญของ Ranger Stage นั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็จะอยู่ตรงนี้เลยนั่นเองนะฮะอ่ะก็จะมีโอกาสได้เจ้าโกจิต้านั่นเองนะครับที่เป็น meta อยู่นะตอนนี้นั่นเองนะฮะแล้วก็จะเป็นเจ้ามาดาระนั่นเองนะครับผมอ่ะสำหรับตัวละครเนี่ยอ่ะเรามาดูตัวละครกันบ้างดีกว่านะครับคุณผู้ชมสำหรับตัวละครนั่นเองนะฮะก็จะสามารถใช้เป็นตัวละครอะไรก็ได้ที่สามารถผ่านได้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ่ะแล้วก็อาจจะใช้เป็นแค่ตัว สอง ตัวของผมก็ได้นะแล้วก็อีก สี่ ตัวที่เหลือเนี่ยเราอาจจะเอามาฟาร์มเลเวลก็ได้นะครับคุณผู้ชมครับอ่ะสำหรับวิธีการ AFK อันนี้เนี่ยสามารถทำได้แบบว่าทั้งวันทั้งคืนเลยนั่นเองนะฮะก็เรียกได้ว่าข้อเสียอย่างหนึ่งเนี่ยมันอาจจะแบบว่าไม่สามารถทำอย่างอื่นได้นั่นเองเวลาเราเล่นจบแล้วนั่นเองนะฮะอ่ะโอเคนะครับผมถ้าจะให้สรุปง่ายๆเนี่ย สมมุติว่าตอนนี้เนี่ยมันมีแค่ ห้า ด่านใช่ไหมคุณผู้ชมซึ่ง macro ตอนนี้เนี่ยมันก็จะตั้งได้แค่ประมาณ ห้า ด่านนั่นเองนะฮะแต่ว่า เท่าที่ผมจะมาทำให้ดูเนี่ยก็จะเป็นแค่ด่านของโกจิต้าแล้วก็มาดาระนั่นเองนะฮะแต่ว่าถ้าใครอยากไปฟาร์มแบบว่าฟาร์มของด่านอื่นเนี่ยก็สามารถปรับเปลี่ยน macro ผมดูก็ได้นั่นเองนะฮะแต่ผมก็จะสอนอีกทีนึงนั่นเองนะครับคุณผู้ชมโอเคมาเรามาดูวิธีการตั้ง macro กันดีกว่านะครับคุณผู้ชมแล้วก็ใครที่อยากมี ไอ ดี ไว้เล่นเนี่ย DDEEDSHOP นั่นเองนะฮะมีไก่เพชรอนิเมะเอเวนเจอร์อนิเมะแวนการ์ดนะครับผมหรือว่าจะเป็น Arise Crossover ก็มีไก่เบลูจีเช่นเดียวกันนั่นเองนะฮะรับ AFK ต่างๆภายใน map นะครับผมมีทั้งกด game pass และเติม Robux แท้นั่นเองนะครับผมเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะมานะครับคุณผู้ชมครับก็ตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ในเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะก็อันนี้นะครับผมผมจะทำการเป็นแบบว่าเหมือนก็อยู่ในมือถือเลยกันนั่นเองนะฮะก็โปรแกรมที่เราต้องมีก็คือเจ้า Auto Click ตัวนี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็สามารถไปโหลดได้นั่นเองนะฮะคุณผู้ชมอ่ะประมาณนี้เลยนั่นเองนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการตั้ง macro กันเลยดีกว่านะครับผมอันดับแรกนะให้เรากดบวกนะครับผมอ่ะบวกมาหนึ่งปุ่มนั่นเองนะฮะแล้วก็มาที่ปุ่ม play นะครับผมอ่ะกดมาเลยนั่นเองนะฮะแล้วก็กด run ดูนะ ปึ๊บนั่นเองนะฮะอ่ะมันจะชนกับปุ่ม leave ใช่ไหมคุณผู้ชมอ่ะนี่ไม่เป็นไรนะครับผมเราจะไม่ได้โฟกัสปุ่ม leave อยู่แล้วอ่ะแล้วก็ปุ่มที่สองนั่นเองนะฮะอ่ะให้เรากด play มาก่อนแล้วกัน กด play ปึ๊บใช่ไหมปึ๊บอ่ะแล้วก็กดจุด อ่ะสังเกตนะครับว่าจะมีปุ่ม create room นั่นเองนะฮะอ่ะสิ่งที่เราวางเนี่ยควรจะเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับผมให้เรานะครับผมทำการตั้ง create room เนี่ยไว้ตรงที่ประมาณตรงมุมๆนั่นเองนะฮะสาเหตุที่ต้องเป็นมุมเนี่ยเพราะว่านะครับผม อ่ะเมื่อเรากดปุ่ม leave ดูใช่ไหมฮะอ่ะเห็นไหมฮะคุณผู้ชมมันจะตรงกับคำว่า store นั่นเองนะถ้าเราตั้งแบบว่าตรงกลางนั่นเองนะคุณผู้ชมเห็นปะอ่ะให้เราตั้งแบบมุมๆหน่อยแล้วกันให้มันแบบเลี่ยงให้ได้มากที่สุดนะครับคุณผู้ชมโอเคกด play มาเลยนั่นเองนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรากดดูซิอ่ะชนไหม อ่ะถ้าเป็นอย่างนี้คือไม่ชนนะครับผมอ่ะแล้วก็ทำการกดบวกปุ่มที่สามนะครับคุณผู้ชมให้มาที่ Ranger Stage นั่นเองนะฮะอ่ะแล้วก็คลิกไปที่ Ranger Stage หนึ่งทีนะครับคุณผู้ชมอ่ะแล้วก็ข้อควรระวังของตรงนี้นั่นเองนะฮะให้เรานะครับผมตั้งปุ่ม Ranger Stage ไว้ตรงมุมๆหน่อยนั่นเองนะฮะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะมีข้อผิดพลาดแบบในคลิปนั่นเองหลังจากตรงนี้เนี่ยเราจะทำการเลือกด่านแล้วนั่นเองนะฮะก็จะใช้ทั้งหมดสามปุ่มนะครับคุณผู้ชมอ่ะสมมติว่าผมจะเลือกเป็นด่านโกจิต้านั่นเองนะฮะอ่ะก็เลือกมาที่ Green Planet นะครับผม อ่ะเดี๋ยวลอง run ดูซิ ปึ๊บอ่าก็เลือกมาที่ Green Planet นั่นเองนะฮะไอ้เลือกด่านเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องกดนั่นเองนะฮะเพราะว่าเวลาเราได้ Ranger Stage เนี่ยเราจะมีกดปุ่ม next อยู่แล้วนั่นเองก็เออเอาเป็นว่าเลือกเป็นแค่ตรงนี้พอแล้วกันอ่ะแล้วก็กดปุ่มที่ ห้า มานั่นเองนะครับคุณผู้ชมกดมาที่ Create นั่นเองนะฮะอันนี้นะครับผมสำคัญนะฮะก็เลื่อนลงไว้ล่างๆหน่อยนะครับผมเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะไปชนปุ่ม leave ในเกมนั่นเองนะฮะโอเคแล้วก็กด run ดูซิเป็นไงบ้าง โอเคกด Create แล้วนั่นเองนะฮะอ่ะอันนี้เนี่ยจะไปกดปุ่ม leave นั่นเองนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าเรานะครับผมจะทำการกด create ทิ้งไว้นั่นเองนะฮะอ่ะกดใหม่กด create ทิ้งไว้นะครับผมแล้วก็ให้ทำการกดปุ่มที่หกนะฮะอ่ะเป็นปุ่ม start ตรงนี้ก็ตั้งไว้ประมาณระดับเดียวกับเลขห้าเหมือนเดิมนั่นเองนะครับคุณผู้ชมให้มันแบบว่าหลีกเลี่ยงการชนปุ่ม leave นั่นเองนะฮะโอเคนะครับผมจริงๆเนี่ยแค่นี้ก็เสร็จแล้วนั่นเองนะฮะแล้วก็ใครที่อยาก เอ เอฟ เค เพิ่มเติมเนี่ยก็ทำการ Copy การตั้งปุ่ม สี่ ปุ่ม ห้า ปุ่ม หก เป็นอย่างนี้เลยก็ได้นั่นเองนะฮะสมมติว่าผมเลือกเป็นด่านมาดาระด้วยกันอ่ะก็เป็นปุ่มเจ็ดนั่นเองนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ปุ่มแปดนะฮะอ่ะมาเลขห้า ปุ่มเก้านะครับผม อ่ะมาตรง create นั่นเองนะฮะโอเคนะครับผมแค่นี้นะฮะแต่ว่าถ้าใครสมมติว่าอยากแบบ เอ เอฟ เค ทั้งห้าด่านเลยนั่นเองนะฮะก็ตั้งมาแล้วครับผมอ่ะตั้งปุ่มหนึ่งไว้ตรงนี้เลือกด่านตั้งปุ่ม create แล้วก็ตั้งปุ่มในการกดเริ่มเกมอ่ะประมาณนี้ก็ตั้งวนไปนะครับผมก็ถ้าใคร เอ เอฟ เค ทั้งหมดห้าด่านเลยนั่นเองนะฮะใช้เอ่อก็จะใช้ทั้งหมดสิบห้าปุ่มนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็จะเป็นหนึ่ง สอง สามกดปุ่ม start ไปอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมอ่าประมาณนี้เลยนั่นเองนะฮะเอาแล้วถ้าถามว่าเราไม่จำเป็นต้องกดปุ่ม leave หรอก็คือไม่จำเป็นนั่นเองนะฮะคือเราปล่อยให้มันเล่นไปเลยนั่นเองนะฮะแล้วพอมาวนกลับมาที่ไอ้หน้าล็อบบี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวลองดูนะพอเราวนกลับมาที่หน้าล็อบบี้แล้วเนี่ยอ่ะไอ้ด่านแรกสมมติเราเล่นไปแล้วเนี่ยแล้วก็มันจะไม่เริ่มเกมให้นั่นเองนะฮะมันก็จะไปเลือกด่านอื่นแทนนั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูดีกว่านะครับมันจะเป็นยังไงนั่นเองนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมลองกด run macro แบบว่าปกติเลยนั่นเองนะฮะอ่ะเดี๋ยวลอง run ดูนะ อันนี้เนี่ยเรายังไม่กดปุ่มเอ่อปุ่มโหวตภายในเกมนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ปุ่ม replay นั่นเองนะฮะอ่ะเดี๋ยวลองลองไปดูในเกมกันบ้างดีกว่านะครับผมอ่ะลองกด run ดูนะ อ่ะกดมาแล้วนะครับคุณผู้ชม อ่ะกดสตาร์ทให้ตามปกตินั่นเองนะฮะเลขสองปุ่มนะครับผมจะไปกดภายในเกมนั่นเองนะฮะก็จะมีประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเราลองสาธิตให้ดูกันบ้างดีกว่านะครับคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเราก็กดหยุดไปก่อนก็ได้นะแล้วก็กดบวกมาหนึ่งปุ่ม อ่ะแล้วก็รอปุ่มโหวตมาขึ้นนั่นเอง อันนี้เนี่ยแนะนำว่าให้กด auto click ไอ้ auto play ไว้ด้วยนั่นเองนะฮะก็ แนะนำว่าให้ดูตำแหน่งปุ่มดีๆนะครับคุณผู้ชมอ่ะอันนี้ปุ่มที่สิบนะฮะอ่ะเลือกมาที่โหวตนะครับผม อ่ะแล้วก็กดโหวตไปเองก็ได้นะไม่เป็นไรเพราะว่าเรารู้ตำแหน่งแล้วอันนี้เนี่ยให้ระวังดีๆว่าไอ้ปุ่มที่เราตั้งสตาร์ตตรงนั้นเนี่ยมันชนกับ auto play ไหมนะครับคุณผู้ชม อ่ะลองลอง run ดูนะ โอเคนะครับถ้าไม่ชนก็ไม่เป็นไรนั่นเองนะฮะแต่ว่าถ้าชนเนี่ยก็พยายามขยับปุ่มให้มันขึ้นนิดนึงอ่ะประมาณนี้เนาะพยายามเล็งดีๆอ่ะเออประมาณนั้นนะครับคุณผู้ชม อ่ะเดี๋ยวเราลองเล่นดูนั่นเองนะฮะปุ่มต่อไปนะครับผมผมจะเป็นปุ่มกด next นั่นเองอ่ะประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราจบเกมก่อนนะครับผมโอเคก็อันนี้เนี่ยก็ปล่อยไปนั่นเองนะฮะใครที่มีตัวละครแบบว่าวิ่งเร็วๆเนี่ยก็แนะนำว่ายิ่งดีนะฮะเราจะได้จบด่านไวๆเนาะอ่ะแล้วก็ส่วนสล็อตที่เหลือเนี่ยอาจจะเอามาฟาร์มเลเวลเอ่อ อี เอ็กซ์ พี ก็ได้นะครับคุณผู้ชมเนาะก็ประมาณนี้เลยนั่นเองนะฮะแต่ว่าข้อเสียของ macro นี้นั่นเองนะฮะเวลาเรามีด่านแบบว่าด่านใหม่ๆมาเนี่ยเราอาจจะ เอ เอฟ เค มาได้เพราะว่ามันต้องเลื่อนลงข้างล่างถูกไหมเออก็จะยากนิดนึงนั่นเองนะฮะโอเคนะครับผม กดคลิกมาเลยนั่นเองนะฮะ อ่ะแล้วก็อีกปุ่มหนึ่งนั่นเองนะครับ กดบวกมาที่ปุ่มที่ สิบเอ็ดนะฮะให้เรากดเป็นปุ่ม next นั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ่ะกดประมาณตรงกลางก็ได้นะคุณผู้ชมอ่ะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยดูดีๆนะครับว่าไอ้ปุ่มกด start ตอนเริ่มเกมนะครับคุณผู้ชมก็คือไอ้ปุ่มตอนที่เรากดสร้างห้องเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็กด start เนี่ยมันชนกับปุ่ม leave ไหมถ้าไม่ชนเนี่ยก็ถือว่าดีไปนั่นเองนะฮะแต่ว่าถ้าชนเนี่ยก็ขยับให้มันลงข้างล่างนิดนึงนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราลองกด run macro ดีกว่านะครับคุณผู้ชมเป็นการ test ระบบนะโอเคลองดูว่าชนไหมคือถ้าไม่ชนมันจะกด next ต่อไปได้โอเคนะครับผมก็คือไม่ชนนั่นเองนะฮะปุ่มที่ควรระวังนะครับผมก็จะมีปุ่มตรงเอ่อปุ่มที่สองนะครับแล้วก็ปุ่มกด start อ่ะไอ้ปุ่มกดสร้างห้องพูดผิด แล้วก็ปุ่มกด start นั่นเองก็จะมีประมาณ สาม ปุ่มนี้นะฮะที่เราเนี่ยต้องระวังอ่ะแล้วเรารอดูกันว่าเวลามันจบเกมแล้วเนี่ยแล้วมันออกไปที่ล็อบบี้เนี่ยมันจะ run ไปที่ด่านมาดาระไหมนั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวลองลองดูนะสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ UGPHONE แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกมากขึ้นนะครับผม UGPHONE เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ระบบคลาวด์นะครับเป็นมือถือเครื่องนึงเนี่ยที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆสามารถเปิดเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนั่นเองครับผมซึ่งมันเหมาะมากนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้หรือว่ากลัวแบตเสื่อมนั่นเองนะครับผม UGPHONE จะช่วยตรงนี้ให้มากๆเลยนั่นเองนะครับอ่ะ teleport back to lobby แล้วนั่นเองนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามารอดูกันว่ามันจะทำการ run ด่านมาดาระให้ไหมนะเออเดี๋ยวลองดูกันนะโอเคแต่อันนี้เนี่ยผมลอง test ไปแล้วเรียบร้อยแล้วแหละเพราะว่าผมก็ต้องทำข้อมูลนิดนึงก่อนจะลงคลิปเนาะเออไม่งั้นเนี่ยถ้ามาสอนเลยมันก็จะสดไปประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวลองดูซิอ่ะเห็นว่ามันจะกดด่านดราก้อนบอลไม่ได้มันก็จะมากดด่านมาดาระแทนเห็นป่ะคุณผู้ชมอ่ะประมาณนี้เลยนี่เองนะฮะอ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อ่าอันนี้เนี่ยผมเจอปัญหาระหว่างการตั้งนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะทุกคนเห็นปุ่ม Ranger Stage ตรงนี้ไหมฮะอ่ะสมมติว่าผมลองกดสร้างดูนะเห็นป่ะมาชนกับปุ่ม leave ไว้ท่านผู้ชมอ่ะอันนี้ก็ต้องระวังด้วยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ่ะอันนี้เป็นข้อผิดพลาดของผมเองโอเคประมาณนี้อ่ะก็ลองขยับปุ่ม leave ขึ้นนิดนึงโอเคผิดพลาดนิดหน่อยนั่นเองนะฮะโอเคไม่เป็นไรโอเคเดี๋ยวลองขยับปุ่ม leave ดูบ้างนะอ่ะเราลองกด run ดูอ่ะผมว่า run แบบว่า run แบบไม่ตรงไม่ตรงรอบแล้วกันปึ๊บอ่ะคลิกไม่ได้อ่ะดาบาระคลิกได้ไหมอ่ะคลิกได้นะครับคุณผู้ชมอ่ะก็ระวังปุ่ม leave ไว้ด้วยอันนี้อันนี้ผมผิดพลาดเองขออภัยด้วยนะเออก็เรียกได้ว่าเล็กน้อยเล็กน้อยเล็กน้อยไม่เป็นไรก็ถือว่า run ได้อยู่นั่นเองนะฮะโอเคก็เอาใหม่นะครับผมคือถ้าแบบสำคัญมากนะคือพยายามดูดีๆนะครับคุณผู้ชมอันนี้ผมยังพลาดได้เลยนะเออก็พยายามดูดีๆแล้วกันว่าไอ้ปุ่มที่เราตั้งเนี่ยมันชนกับอะไรไหมคือข้อสำคัญเลยนั่นเองนะฮะคือถ้ามันชนเนี่ยพยายามเลี่ยงแล้วกันเพราะว่าถ้ามันไม่เลี่ยงเนี่ยมันก็จะทำการ run macro ไม่ได้หรือว่า run ไม่จบรอบนั่นเองนะครับผมอ่ะลองดูไปเรื่อยๆนะอันนี้คือน่าจะไม่มีปัญหาแล้วนะถ้าสมมติว่ามัน run ได้อย่างเงี้ยคือแบบว่าก็น่าจะชิลละอ่ะแต่ว่าตามจริงแล้วเนี่ยก็ควรจะเล็งดีๆนะเวลาพยายามเวลาอันนี้สำคัญเลยคือเราต้องเล็งปุ่มดีๆคือถ้ามันไปชนกับผมเมื่อกี้คือเรียบร้อยแล้วนะคือถ้าเราแบบไปนอนก็คือเรียบร้อยแล้วเออแนะนำว่าก่อนจะไปนอนก็ดูก่อนว่าเออไอสิ่งที่เราตั้งไว้เนี่ยมันชนอะไรไหมมันอะไรไหมก็ที่สำคัญเลยเนี่ยเมื่อเราตั้งเสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมครับให้เรามากดที่ไอตรงฟันเฟืองตรงนี้นะครับคุณผู้ชมแล้วก็มากดที่ทำการตั้งชื่อนั่นเองนะฮะแล้วก็เขียนว่า เอ เอฟ เค อะไรก็ได้นะเออเอาเป็น เอ เอฟ เค O จีต้านะครับคุณผู้ชมโกจิต้าแล้วก็เอ่อมาดาระนะครับผม อ่ะแล้วก็ทำการเซฟไว้ได้เลยนั่นเองนะฮะอ่ะมันก็จะเซฟไว้แล้วนั่นเองเวลาเราเรียกใช้คราวหน้าเนี่ยมันก็จะสามารถ fix เอ่อ fix ตำแหน่งให้อัตโนมัติเลยนั่นเองนะฮะโอเคโอเคคือคราวนี้ก็ไม่น่ามีอะไรพลาดแล้วเดี๋ยวเราไปดูที่ล็อบบี้อีกทีนึงว่ามันพลาดไหม โอเคแต่ว่าอันนี้ผมตั้งไว้แค่สองด่านไงก็ไม่น่าพลาดแล้วแต่ว่า ดูดูเพื่อความชัวร์แล้วกันเพราะว่าถ้ามี แบบว่ายิกหนึ่งที่ปุ่ม leave เนี่ยอันนี้คือไม่ได้เลยนะเพราะว่าสำคัญเลยมากๆเลยนั่นเองนะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ย macro มันจะเอ๋อนะครับผมโอเคนะครับคุณผู้ชมตอนนี้เรากำลังกลับไปที่ล็อบบี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวมารอดูอีกทีนึงว่าโอกาสเนี่ยผมจะพลาดไหมโอเคประมาณนี้เลยนั่นเองนะฮะสำหรับใครที่จะดูว่ามันมีอะไรผิดพลาดตรงไหนก็ลองดูในคลิปนี้ได้เลยว่าผมเนี่ยมีพลาดอะไรตรงไหนบ้างนะครับคุณผู้ชมเผื่อเป็นแนวทางให้ทุกคนได้เนาะเพราะว่าผมก็เพิ่งตั้งได้แบบประมาณ สามสี่ ชั่วโมงแล้วผมก็คิดว่ามันไม่พลาดจนมีไอ้จุดนี้แหละที่มันพลาดตรงที่แบบว่าผมตั้งพลาดนิดนึงนั่นเองนะครับคุณผู้ชมรอดูอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะฮะว่าพลาดไหมพยายามแบบขยับปุ่มเรื่อยๆนะโอเคถ้าไม่พลาดก็ถือว่าโชคดีไปนะครับโอเคเกมมาละ อืมลองดูซิ โอเคนะครับผม กด play ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นปะ คือตอนนี้เนี่ยมันจะวนอยู่แค่ Green Planet กับ Leaf Village นะครับก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมคือหลังจากนี้เนี่ยมันจะทำการ run อย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าด่านมันจะลงได้นั่นเองนะคุณผู้ชมสังเกตได้ไหมอ่าสังเกตป่ะคุณผู้ชมก็คือมันจะแบบอยู่แค่หน้านี้แหละจนกว่าแบบด่านมันจะ run ได้นั่นเองนะฮะคุณผู้ชมก็เรียกได้ว่าไม่มีอะไรที่ต้องกังวลแล้วนั่นเองนะฮะก็ลองไปตั้งค่ากันดูได้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมโอเคนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้แล้วกันนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับก็ สำหรับใครที่กำลังตามหาโกจิต้ากับมาดาระอยู่ก็ลองไปดูนั่นเองครับคุณผู้ชมว่าจะได้ไหมนั่นเองนะฮะก็ macro ที่ผมใช้ก็จะมีประมาณนี้แล้วกันก็เรียกได้ว่าทุกครึ่งชั่วโมงเอาง่ายๆคือทุกๆครึ่งชั่วโมงเนี่ยเวลาสมมติว่าเราเล่นจบแล้วแล้วมันเล่นต่อไม่ได้มันก็จะค้างอยู่หน้านี้นั่นเองจนกว่ามันจะกดต่อไปได้นะครับคุณผู้ชมก็เป็นประมาณนี้นั่นเองนะฮะหรือว่าใครจะลองตั้งหน่วงเวลาไว้ก็ได้นะแบบว่าตั้งเซตเวลาให้มันหน่วงนิดหน่อยอะไรประมาณนี้แบบไม่จะได้แบบว่าไม่คลิกเร็วเกินไปอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันแล้วก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนั่นเองนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย